พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดให้สกลมีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ในสามรูปแบบ วันนี้เรามาอยู่ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหาร เราจะมาดูการส่งเสริมการเรียนรู้ในสามรูปแบบของที่นี่กันค่ะ
จากอดีตสู่ปัจจุบันจากกรมการศึกษานอกโรงเรียนสู่กรมส่งเสริมการเรียนรู้จากสำนักงานกศน.จังหวัดมุกดาหารสู่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหารด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของพี่น้องชาวกศน.หรือสกร.ที่ได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ในสามรูปแบบคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับกลุ่มเป้าหมายทั้งผู้พลาดโอกาสผู้ขาดโอกาสและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองสอดคล้องกับความต้องการความถนัดและความสนใจสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหารได้กำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดมุ่งสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษายกกำลังสามเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ดังนี้ด้านข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพเราจะเน้นให้บุคลากรมีสมรรถนะประจำสายงานและพัฒนานวัตกรรมทางการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการจัดการเรียนการสอนและการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ด้านสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้คุณภาพเรามีศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตและแหล่งเรียนรู้ในชุมชนคุณภาพที่ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายอย่างมีคุณภาพด้านผู้เรียนผู้รับบริการคุณภาพเราจะเน้นการสร้างสมรรถนะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกความรักชาติศาสตร์กษัตริย์และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้นอย่างมีคุณภาพและพัฒนาทักษะที่จำเป็นด้านการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีโดยบูรณาการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ร่วมกับครูบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอาสาสมัครสกร และภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมสร้างชุมชนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง ภายใต้ยุทธศาสตร์ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้านต้นแบบแห่งการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง ห้า กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ ขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิด หนึ่ง ครู หนึ่ง ห้องเรียนออนไลน์ โดยให้ข้าราชการครูทำหน้าที่จัดการเรียนการสอนจากศูนย์เรียนรู้ออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet และระบบ Facebook Live กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการพัฒนานวัตกรรม จัดทำคู่มือกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยทีมบรรลักษ์ห้องสมุดประชาชน ร่วมกับครูสกรตำบลกำหนดแผนการจัดกิจกรรมในพื้นที่ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุที่จะให้ความสำคัญในการเข้าไปส่งเสริมทักษะและวิถีการดำรงชีวิตผ่านหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุและหลักสูตรเพื่อคงสมรรถนะกายจิตสมองของผู้สูงอายุทั้ง สี่ มิติได้แก่ด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ สภาพแวดล้อม และเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตสังคมชุมชน และความเป็นพลเมืองที่ดีของประชาชนทุกช่วงวัยในรูปแบบฝึกอบรมและการศึกษาดูงาน เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข กิจกรรมสร้างงานสร้างรายได้ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและทักษะการประกอบอาชีพของแต่ละบุคคล ในรูปแบบกลุ่มสนใจ ชั้นเรียนวิชาชีพ กิจกรรมการฝึกอบรม และรูปแบบการเรียนรู้รายบุคคล
ค่ะนั่นนั่นก็คือบทบาทภารกิจของสกรจังหวัดมุกดาหารสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหาร